ปี สองพันยี่สิบ นี้จะมีรถกระบะค่ายไหนเปิดตัวบ้างมาดูกันครับ ในประเทศไทยรถกระบะถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ทั้งจากราคา ขนาด พละกำลัง และความอเนกประสงค์ในการใช้งาน ซึ่งรถกระบะในทุกวันนี้ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีไซน์ ออปชั่น ไปจนถึงระบบความปลอดภัย จึงไม่ต้องแปลกใจว่าแต่ละค่ายชั้นนำพยายามแข่งกันพัฒนารถกระบะให้ครอบคลุมทุกการใช้งาน โดยมีราคาให้เลือกตั้งแต่หลักครึ่งล้านไปจนถึงล้านกว่าบาท และสำหรับใครที่กำลังมีแผนว่าปี สองพันยี่สิบ นี้กำลังอยากได้รถกระบะป้ายแดงสักคัน คุณเข้ามาดูถูกคลิปแล้วนะครับ วันนี้ชอบรถ ดอท คอม ได้รวมข่าวข่าวรถกระบะรุ่นใหม่ ที่คาดว่าจะจำหน่ายในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ มาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ จะมีรุ่นไหนกันบ้าง ไปดูกันพร้อมๆกัน เริ่มจากข่าวการเปิดตัวของ Toyota Hilux Revo รุ่นใหม่ ที่เป็นการปรับโฉม Minor Change อีกครั้ง ดูจะยิ่งใหญ่และล้ำขึ้นกว่าครั้งก่อนๆ ซึ่งในโฉมนี้มีการยกชุดกันชนหน้ากระจังหน้า พร้อมไฟหน้าหลังทรงใหม่ทั้งหมด ซึ่งรายละเอียดจากรูปของโคมไฟจริง ที่หลุดออกมาหลายเดือนก่อนนั้น ตรงกับภาพ render คันจริงของสื่อต่างประเทศที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อไม่นานนี้ นอกจากนี้ในส่วนของขุมพลัง Toyota Hilux Revo ตัวท็อปนั้น จะได้เครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ปรับปรุงใหม่เพิ่มกำลังสูงสุดจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า เป็น สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เป็น ห้าร้อย นิวตันเมตร ทั้งนี้จากการวิเคราะห์ของสื่อต่างๆ คาดว่าการเปิดตัวของ Toyota Hilux Revo จะมีขึ้นในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งยังไม่มีข่าวยืนยันจาก Toyota ประเทศไทย เพราะภายในไม่กี่วันก่อนเปิดตัว น่าจะต้องมีทีเซอร์ปล่อยออกมาให้สื่อและผู้บริโภคได้เตรียมตัวกันสักหน่อย และนอกจากนี้น่าจะมีการเปิดตัว Toyota Fortuner ใหม่หลังจากเปิดตัว Revo ไปแล้ว ซึ่งคาดว่าในรุ่นท็อปจะเป็นขุมพลังดีเซล สองจุดแปด ลิตร ตัวเดียวกับ Revo อีกด้วย พร้อมกับระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มอย่าง Adaptive Cruise Control และกล้องมองรอบคัน คันต่อไป All New Nissan Navara เป็นรถกระบะอีกหนึ่งรุ่นที่ควรใกล้ถึงเวลาเปิดตัวได้สักที ถ้าหากใครติดตามข่าวของ Navara โฉมใหม่ก็คงจะทราบกันดี ว่ามีข่าวว่าจะออกตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และมาจนถึงตอนนี้สิ่งที่ใกล้เคียงความจริงที่สุดคือภาพเบลอๆภายนอกของ Nissan Navara โฉมใหม่ที่หลุดออกมา แต่ถ้าลองมาวิเคราะห์กันดูตามเทรนด์ของกระบะยุคนี้นั้น จะเน้นไปถึงความบึกบึน มีตัวถังที่ใหญ่ และอาจจะถอดแบบมาจากกระบะ full size ร่วมค่ายอย่าง Nissan Triton ในเมืองนอก สำหรับในส่วนของขุมพลังคงต้องรอดูกันไปก่อน เพราะยังไม่มีข้อมูลในส่วนนี้มาเลย แต่ถ้าคาดเดาจากเครื่องตัวเดิมอย่างดีเซล สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ที่ดูเก่าไปหน่อย อาจจะถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์รุ่นใหม่ขนาดเล็กลง และปั่นแรงม้าด้วยไบเทอร์โบก็เป็นได้ คงต้องอดใจรออีกสักนิด รถกระบะค่าย nissan จะเปิดสเปคกับราคาเป็นยังไง ต้องรอติดตามครับ แต่ผมเชื่อว่า nissan ต้องมีหมัดเด็ด เช่นดีไซน์สะดุดตา ราคาไม่แพง และให้ออปชั่นสูงเหนือคู่แข่ง อย่างที่เคยทำใน nissan อเมร่านั่นเอง คันต่อไปเป็นรถกระบะที่เป็น top three ของประเทศไทยในช่วงหลัง อย่าง Ford Ranger กระบะพันแกร่งที่ถูกอกถูกใจชาวไทยในโฉมปัจจุบัน ด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เน้นความดุดัน ขายเทคโนโลยีที่เหนือกว่าค่ายอื่น ซึ่งยังไม่มีข้อมูลใดๆหลุดออกมานอกจากการใช้พื้นฐานแพลตฟอร์มเดียวกับ Volkswagen Amarok อย่างแน่นอน นอกจากนี้สื่อจากประเทศออสเตรเลียได้เผยภาพ render ชุดใหม่ที่เป็นของ Ford Ranger รุ่นใหม่ คันสีส้มพร้อมช่องเสียบปลั๊กชาร์จไฟที่เป็นเครื่องยนต์แบบ Plug-in Hybrid ซึ่งเชื่อมโยงกับอีกสื่อหนึ่งที่นำเสนอภาพ render ในช่วงปี สองพันสิบเก้า ว่าจะมีช่องชาร์จไฟในตำแหน่งเดียวกันสำหรับขุมพลัง Plug-in Hybrid คาดว่าจะเริ่มใช้ในเมืองนอกก่อนประเทศไทยสักพักใหญ่ๆเลยล่ะครับ ถ้าหากเราดูจากภาพ render จากสองสื่อที่นำเสนอมา การดีไซน์ด้านหน้าจะถูกปรับโฉมใหม่ให้มีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้า ไฟหน้า แบบใหม่ที่ดุดันและล้ำสมัยขึ้นกว่าเดิม แล้วสาวกเรนเจอร์จะชอบหน้าตาแบบนี้ไหมครับ คอมเมนต์บอกกันทีนะครับ คันต่อไปยังคงทำตลาดในบ้านเราต่อสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro กระบะที่มีการออกแบบดีไซน์เฉพาะตัวไม่น้อยหน้าค่ายอื่น ซึ่งใกล้ถึงเวลากลับมาทำตลาดต่อแล้วหลังจากเงียบหายไปสักพักใหญ่ นอกจากนี้ยังใช้พื้นฐานร่วมกับ isuzu D-Max โฉมล่าสุดอีกด้วย ดังนั้น บี ที ห้าสิบ Pro จึงถูกจับตามองในทันที และสิ่งที่จะสร้างความแตกต่างได้คงต้องเป็นการดีไซน์อันเป็นจุดเด่นของ Mazda ในยุคนี้ ตามปรัชญาโคโดดีไซน์ ไฟหน้าคงจะเป็นเรียวเล็ก พร้อมกระจังหน้าจมูกหมู แต่บุคลิกของ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro จะบึกบึนตามคำให้สัมภาษณ์ของหัวหน้าฝ่ายออกแบบ ส่วนจะสวยงามมีความเป็น Mazda แค่ไหน คงต้องรอดูกัน คาดว่าอย่างช้าไม่เกินครึ่งแรกของปีหน้า คงได้มีการเปิดตัวกันอย่างแน่นอน คันต่อไป เปอร์โยเพิ่งจะเริ่มทำตลาดในบ้านเรา ด้วยตัวแทนเจ้าใหม่ในปีที่แล้ว โดยการปล่อยรถอเนกประสงค์ สามศูนย์ศูนย์แปด และ ห้าศูนย์ศูนย์แปด ออกมาชิมลางก่อน ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีแผนปล่อยกระบะเกรดพรีเมียมมาแชร์ส่วนแบ่งทางการตลาดรถกระบะไทย ซึ่งเปอร์โยแลนเทค สองพันยี่สิบ จะมีดีไซน์หลักและถูกพัฒนาร่วมกับแบรนด์จีนอย่าง ฉางอันไคซี เอฟ เจ็ดสิบ พร้อมขุมพลังดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สาม มร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ถือว่าเป็นการเสี่ยงครั้งสำคัญ ในตลาดรถกระบะไทยของเปอร์โย ถ้าหากทำราคาไว้สูงเกินไป กับออปชั่นที่ไม่ฉีกคู่แข่ง คงจะสู้กับเจ้าตลาดได้ยากนะครับ Great Wall ค่ายรถหน้าใหม่ในประเทศไทย ที่รับไม้ต่อจากเชฟโรเลตโดยการเทคโอเวอร์กิจการทั้งหมด พร้อมลงทุนในประเทศไทย และแน่นอนว่าจะมีรถอีกหลากหลายรุ่นภายใต้แบรนด์นี้ ซึ่ง Great Wall Cannon สองพันยี่สิบ เป็นรถกลุ่มแรกที่จะมาลุยบนเวทีกระบะไทย ด้วยจุดเด่นที่เป็นรถกระบะเกือบ full size มีมิติตัวถังที่ใหญ่กว่ารถกระบะในบ้านเราตอนนี้ทั้งหมด และถ้าหากเรามาดูในส่วนของการเสียภาษีของผู้ผลิตด้วยตัวถังที่ขนาดใหญ่กว่ารถกระบะทุกค่าย และถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่ภาษีกำหนดไว้ รถกระบะ midsize Great Wall Cannon สองพันยี่สิบ จะเป็นรถกระบะที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ซึ่งผมก็เชื่อมั่นว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่อยากได้รถกระบะขนาดใหญ่ไซส์บิ๊กบึ้มอย่างแน่นอน แต่ก็คงต้องดูสเปคด้านอื่น และราคาร่วมด้วยว่า Great Wall Cannon คันนี้จะชนะใจผู้บริโภคได้มากแค่ไหน จากที่กล่าวมาท่านผู้ชมอยากให้เราวิเคราะห์รุ่นไหนเป็นพิเศษหรือถูกใจรุ่นไหน คอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกความคิดเห็น พร้อมการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องชอบรถของเราด้วยนะครับ